สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ สวัสดีโรงเรียนสาธิตเกษตรด้วยนะ
สวัสดีค่ะ แล้วเราขอเสียงทุกคนดังๆอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่วันนี้นะคะให้โอกาสนะคะของ
ครับ
AF ทุกๆคนนะคะหลายๆคนนะคะวันนี้ได้มาโชว์พลังเสียงนะคะแล้วก็มาสนุกกับทุกๆคนนะคะที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ ถูกต้องครับ เรียกว่าอย่างที่แต๊บพูดไว้ตั้งแต่แรกเราขนมาครึ่งบริษัท
เราขนมาทุกบริษัท
นะวันนี้เราจัดเต็มนะครับ
ใช่ค่ะเรามาเต็มนะคะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นโชว์ที่เราตั้งใจทำมาให้นะคะ
ถูกต้องครับนะครับแล้ว
สวัสดีด้านหน้าด้วยโอ้ที่รัก
ตัวเล็กมากเลย
คือเดี๋ยวไม่ใช่หรอก
ฮะ
ผมจะบอกผมสงสารน้องๆแถวหน้ามากเลย
ยังไง
จะโดนอัดตาย
โดยเฉพาะทะเล
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามาที่โรงเรียนเนี้ยคือ
ครับ
น้องน่าจะอายุน้อยมาก
ถูกต้อง
เพลงหลายเพลงที่เราร้องบางทีน้องร้องไม่ได้หรอกน้องก็ไปบอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์คะ
เข้าใจ ทำไมครับ
ไปซื้อตั๋วมา
ค่ะ
กะว่าจะได้ดูเพลง
เพลงอะไรคะ
ลูมานีมีลูเมเนียลูเมเนียลูเมเนีย
บ้าน้องๆเขาก็ทานไง
อ๋อทันเหรอ ทันอยู่นะ
เพลงเราเขาก็ร้องได้บ้างแหละ
ร้องได้ไหมคะอันหนูจะจับอะไรของพี่ลูกพี่ไม่มีอะไรให้จับ แหมล้วงแถบนี้เหลือเกิน
เดี๋ยวทุกท่านครับคือเข้าใจว่าวันนี้เรามาคอนเสิร์ตนะก็ต้องมีการแต่งตัวอะไรกันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ผมข้องใจกับชุดคนนี้
ทำไมคะ
คุณครับคุณคือแค่เสื้อคุณไม่มีเอี้ยมเนี่ย คือมันก็เยอะแล้วไง
ค่ะ
แล้วประเด็นคือเอี้ยมเนี่ยเอามาจากตูดดิกิตใช่ป่ะ
อยากรู้เหตุผลนะคะ ว่าทำไมถึงไปขอเขามา
ครับทำไมครับ
เราอยู่โชว์สุดท้าย คนอื่นเต็มมาก
ถูกต้องเราเห็นตั้งแต่โซเกิลแล้วใช่ป่ะ
โซเกิร์มาเต็มคือประมาณนี้คือไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ครับ
นะคะก็ใส่มาเต็ม
ครับ
มีองค์มีเยอะ
นะแล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรใหม่เรื่อยๆแต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมเห็นรับป้ายไฟเยอะมากเลย
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับเราเห็นทีชลิตนะเราเห็นป้ายไฟอิดแอนซานินะครับ
ค่ะ
โอ้โหเต็มไปหมดเดี๋ยวผมข้องใจอย่าง
ทีนี้ ว่า
ออกมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมนิดนึงคือถ้าจำไม่ผิดวันนี้
ไม่ได้มาไง
ไม่มาวันนี้ไม่มานะครับก็ทำความเข้าใจกันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับรักกันก็เชียร์กันได้ทุกที่
ไม่มา ค่ะค่ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะก็เชียร์ได้เชียร์ไปเรื่อยๆค่ะสวัสดีค่ะ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ เห็นว่าเรา นะไหนๆน้องๆก็บอกว่าร้องเพลงพวกเราได้
น้องคะดึงแต่มืออย่าดึงแหวนพี่ค่ะ พี่ไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะคะ โหดึงแล้วรูดด้วยมีรูดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราต้องให้ร้องเพลง
เดี๋ยว ถูกต้องแต่ก่อนอื่นเนี่ยสองคนนี้ยังไม่ได้พูดเลย
นั่นสิ
มีอะไรคุยกับสาวๆสาธิตเกษตรไหมวันนี้
อยู่ดีๆก็ให้คุยเลยใช่ป่ะ เอางี้ดีกว่าใครอายุต่ำกว่า15ขอเสียงหน่อยครับ เอางี้ตะกี้ต่ำกว่า15แล้วใครอายุมากกว่า15ขอเสียงหน่อย
รู้เลยรู้เลย
รู้เลยนะครับ
ไม่ใช่รู้เลยเพราะว่าต่ำกว่า15เนี่ยอยู่หน้าเลยพอได้ยินมากกว่า15ได้ยินจากไกลๆต้องนั่งเก้าอี้
ใช่ ไม่ไหวต้องยืนหลัง ต้องนั่งครับ
แต่ไม่เป็นไรทุกคนมาสนุกด้วยกันวันนี้เราเต็มที่นะครับ
ครับผม
แหม อุ้ยมีเสียงวัวด้วยเว้ย
ไม่ว่าจะอายุ 15 หรือมากกว่า 15 ก็มาสนุกกันได้นะครับพี่ๆคนไหนก็อยากเต้นก็ลงมาได้นะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่
ผมนะฮะ
ครับเพราะเชื่อว่าจากนี้ไปนี่เราจะเต็มครับผม
ป้ายไฟมันหนักก็ทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็เดินออกมานะคะ
ใช่
ใช่เลย
ถูกต้อง
<laughs> มีตลอดต้องถือป้ายไฟไม่เป็นไรออกมาเต้นได้เรารู้ว่าอยากเต้นค่ะ
ถูกต้องครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เรามาเราก็นะในฐานะที่เราเป็น AF6 ทั้ง4คน
ค่ะ
ครับ
เราก็อยากจะเอาเพลงนิดนึง
โชว์เพลงสักนิดนึง
ใช
นะ
่
จากอัลบั้มของพวกเราเอง Debutants AF6 อัลบั้มนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคนแรกเราต้องให้นุกนิกนะคะ
ก็
ใช่ค่ะ
เป็น คนที่ได้โชว์เพลงก่อนนะคะ
ถูกต้องยังไม่ได้พูดอะไรเลยตั้งแต่ยืนมา
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าให้คนอะไรนะคะ อาจจะไม่ได้จับมือพี่เลยทำยังไง
น้องๆใจเย็นครับเดี๋ยวได้ทุกคนครับได้ทุกคน